สวัสดีค่ะ เชนธนา ชิ่งหลบสื่อ ส่งคนดูลาดเลาดอดเซ็นเลื่อนฟังข้อกล่าวหาครั้งที่ 2 เชนธนา ชิ่งหลบสื่อหลังเลื่อนเข้ารับฟังข้อกล่าวหาครั้งที่ 2 ด้านผู้เสียหายหวั่นส่งฟ้องไม่ทันระยะเวลาที่กำหนด วันที่ 29 พฤศจิกายน 2567 จากกรณีอัยการพิเศษฝ่ายคดีศาลแขวง 4 มีนัดหมายเรียกเชนธนาไตรฉัตรภูโชคอนันต์หรือเชนธนา ประธานเจ้าหน้าที่บริหารบริษัทอมาโดกรุ๊ปจำกัด เข้ารับฟังข้อกล่าวหาครั้งที่ 2 ในวันที่ 29 พฤศจิกายน 67 เวลา 10 นาฬิกาที่สำนักงานอัยการพิเศษฝ่ายคดีศาลแขวง 4 โดยความคืบหน้าล่าสุดวันนี้ที่ 29 พฤศจิกายน 2567 ผู้สื่อข่าวได้ลงพื้นที่ยังสำนักงานอัยการพิเศษฝ่ายคดีศาลแขวง 4 ซึ่งทราบข้อมูลจากเจ้าหน้าที่ว่าเชนธนา ประธานเจ้าหน้าที่บริหารบริษัทอมาโดกรุ๊ปจำกัด ได้ชิ่งหลบสื่อ โดยช่วงเวลาประมาณ 7:30 น.ได้ส่งม้าเร็วขับรถจักรยานยนต์มาดูสอบถามว่านักข่าวมาหรือยัง จากนั้นได้นำเครื่องดื่มชูกำลังเลี้ยงแม่บ้านหลังทราบว่ายังไม่มีสื่อมา นายเชนก็ได้ตามหลังเข้ามา โดยนั่งรถตามหลังเข้ามาจำนวน 3 คัน ก่อนจะขึ้นไปเซ็นเลื่อนเข้ารับฟังข้อกล่าวหาครั้งที่ 2 และกลับไป ทั้งนี้ยังไม่ทราบว่านายเชนธนาเลื่อนนัดไปวันไหน เนื่องจากเป็นการละเมิดสิทธิ์ หากมีความคืบหน้าจะรายงานให้ทราบต่อไป ต่อมาเวลา 10 นาฬิกานายธนพงษ์จูสนิท ทนายความของบริษัทไทยยินตันจำกัดฝ่ายผู้เสียหาย เดินทางมาที่สำนักงานอัยการพิเศษฝ่ายคดีพิเศษศาลแขวง 4 เพื่อรับฟังความคืบหน้า โดยหลังจากทราบว่านายเชนธนาได้มีการเลื่อนนัดครั้งที่ 2 ก็ได้เปิดเผยกับผู้สื่อข่าวว่า ซึ่งการขอเลื่อนครั้งที่ 2 คาดว่าน่าจะอยู่ในกรอบระยะเวลาอยู่ ซึ่งอยู่ในดุลพินิจของศาล ซึ่งที่ผ่านมาเชนก็ได้มีการเลื่อนรับฟังข้อกล่าวหาหลายครั้ง ทำให้รู้สึกกังวลใจ ทำให้กินเวลาเกินกำหนดไปอีก และมีความเสียหายมูลค่าจำนวนมาก ความเสียหายวงกว้าง ซึ่งพนักงานอัยการสั่งฟ้องเป็นคดีอาญา ส่วนเรื่องของสีที่จะเป็นข้อต่อสู้ทางเราไม่มีความกังวล แต่กังวลเรื่องกรอบระยะเวลาที่จะส่งฟ้องกลัวจะไม่ทัน เกรงว่าจะมีปัญหาต่อรูปคดี แต่ตนก็ยังเชื่อมั่นว่าจะมีการส่งฟ้องทันในระยะเวลาที่กำหนด ขอบคุณที่นิวค่ะ